หวัดปทุมธานีมาในวันนี้
ก็ก็เป็นหนึ่งพื้นที่ที่ยังไม่ได้ลงมาขอบคุณประชาชนนะครับ แล้วก็ชนะ หกเขตจากเจ็ดเขตนะครับ เขตห้าเป็นของพรรคเพื่อไทย ซึ่งก็เป็นพรรคร่วมจัดตั้งรัฐบาลเสียงข้างมากอยู่นะครับ สามแสนสามหมื่นกว่าคะแนนที่ให้ความไว้วางใจมาก็ เจ็ดสิบห้า เจ็ดสิบหกเปอร์เซ็นต์ ของพี่น้องชาวปทุมธานี ก็ยังไม่มีโอกาสได้ลงพื้นที่มาก็พอมีเวลาว่างนิดหน่อยก็เลยรีบลงมาขอบคุณพี่น้องประชาชน แล้วก็รับฟังปัญหาด้วยครับ
เหลืออีกสามวันตอนนี้ความรู้สึกแล้วก็เอ่อของคุณทิมเป็นยังไงบ้างครับ
ก็เหมือนอย่างที่คาดไว้นะครับว่าเวลาที่เวลา งวดเข้ามานะครับ มันก็มีเรื่องต่างๆที่จะต้องคอยบริหารจัดการ ซึ่งก็ไม่ได้เกินความคาดหมาย แล้วก็พร้อมที่จะบริหารจัดการไปแต่ละเรื่องเรื่องไปอย่างที่มีออกข่าวนะครับ
จนถึงขณะนี้กกตมีหนังสือไปยังที่พรรคบ้างหรือยังคะ
ยังไม่มีที่พักแล้วก็ยังไม่มีที่บ้านครับ แล้วก็เท่าที่ติดตามสื่อมวลชนตอนที่ออกจากช่องสามมาที่นี่ก็เห็นว่าได้มีพี่น้องสื่อมวลชนได้ไปถามก็ไม่มีเรื่องไม่มีหมายเรียกไม่มี การที่จะให้ไปชี้แจงโดยฉับพลันอย่างที่ คุณหนุ่มกรรชัยได้ได้พูดในใน การสัมภาษณ์ณตอนนั้นนะครับก็ยังไม่มีอะไร
แสดงว่าไม่มีสายตรงจากกกตไปแจ้งให้มาไปหาใช่ไหมคะ
ถ้าที่ผมทราบยังไม่มีนะครับ เพราะว่าผมก็ไม่ได้เข้าพรรคเลย แต่ว่าทีมกฎหมายก็ standby ไว้นะครับ แล้วก็ที่บ้านก็ให้คนคอยดูไว้ว่าถ้าจะต้องมีเรื่องที่จะต้องรีบไปชี้แจงก็พร้อมที่จะชี้แจง
การที่เอ่อเขาจะตัดสินโดยที่ไม่ให้คุณพิธาเข้าไปชี้แจงเนี่ยดูไม่ไม่เป็นธรรมต่อคุณพิธามากน้อยแค่ไหน
เออผมคิดว่าจริงๆแล้วไม่ อ๋อครับผมขอบคุณมากครับ ครับครับสิทธิมนุษยชนด้วยครับพี่ครับเออก็มันเป็นจริงๆแล้วมันมันขัดกับระเบียบของกกตที่มีอยู่ชัดเจนนะครับว่ากระบวนการมันต้องเป็นหนึ่ง สอง สาม สี่ยังไงแต่ตอนนี้มันก็เอ่อเหมือนกับว่าเร่งรัดเข้ามาอย่างที่เลขาชัยธวัฒน์ได้สัมภาษณ์ไปเมื่อเช้าก็ดู น่าจะมีมี สิ่งที่จะต้อง เอ่อเรียกร้องในเรื่องของความเป็นกลางแล้วก็ความเป็นธรรมของกกตพอสมควรครับ
กังวลไหมครับว่าอาจจะมีคนที่ขอเลื่อนวันโหวตนะครับ ไปอีกเพราะว่าเหมือนกับว่าติดเรื่องของคดีอะไรอย่างเงี้ย
ครับก็ก็เห็นข่าว ยังไม่ได้อ่านในรายละเอียดของที่วุฒิสภาไว้นะครับผมก็ คิดว่าอันนี้เป็นเรื่องของประธานสภานะครับเป็นเรื่องของวินิจฉัยของประธานสภาแล้วก็สภาโดยรวมว่าจะบริหารจัดการยังไงนะครับก็คงไม่ได้เป็นเรื่องที่ผมจะคอมเมนต์ได้ครับ
เห็นวันพรุ่งนี้วิปสามฝ่ายเขาก็มีนัดหมายว่าจะประชุมกันคืออันนี้มันจะเป็นนิมิตหมายที่ดีหรือว่ามันจะเป็นหนทางที่จะทำให้การโหวตในวันที่สิบสามมันจะราบรื่นเลยไหมคะคุณพิธา
ผมเท่าที่ผมเข้าใจก็คือจะเป็นการประชุมกันเรื่องเกี่ยวกับขั้นตอนแล้วก็กระบวนการต่างๆในการลงมติเลือกนายกรัฐมนตรีนะครับแต่ว่าจะสามารถอนุมานไว้ว่าจะทำให้ราบรื่นอะไรไหมก็คงจะเท่าที่วิปจะสามารถที่จะทำได้นะครับ
จนถึงทุกวันนี้ยังหวังใจว่าวันที่สิบสามเนี่ยคือโชคชะตาฟ้าดินจะเข้าข้างทำให้เราผ่านฉลุยเลยไหมคะคุณพิธา
ผมคิดว่าไม่ใช่เรื่องของโชคชะตาฟ้าดินอะไรหรอกครับเพราะว่ามันเป็นเรื่องของเรื่องสำคัญของประชาชนนะครับว่าการที่จะมีผู้นำประเทศในช่วงที่ ปัญหากำลังถาโถมเข้ามาโดยเร็วในการแก้ปัญหาที่ได้รับความชอบธรรมจากประชาชนมันเป็นสิ่งที่สำคัญแล้วก็คงจะแน่นอนว่าเราก็ต้องสู้กับฟ้ากับฝนมากกว่าพึ่งฟ้าพึ่งฝนเนาะเรื่องเกี่ยวกับภัยแล้งที่เกิดขึ้นคุณเศรษฐาทวีสินก็เพิ่งทวีตขึ้นมาถึงความหนักหนาได้คุยกับทางกรมอุตุนะครับพรุ่งนี้ผมก็จะไปคุยกับจิสด้าซึ่งเป็นหน่วยงานที่ใช้ดาวเทียมในการแก้ไขปัญหาพวกนี้เพราะคิดว่าปัญหาประชาชนรอไม่ได้นะครับ
มีการตั้งข้อสังเกตว่าการที่ลงพื้นที่บ่อยๆมาแบบนี้ครับอาจจะเป็นเพราะว่าได้เสียงของสวไม่ครบอะไรเงี้ยข้อเท็จจริง
อ๋อไม่จริงเลยครับก็ บางบางทีก็อาจจะต้องอธิบายอย่างนี้นะครับเพราะว่าบางบางครั้งก็อาจจะมีเพื่อนๆสื่อมวลชนบอกว่าหรืออาจจะมีนักวิชาการบางคนบอกว่า ใช้ ให้ประชาอิงหลังประชาชนหรือเปล่าให้ประชาชนมาปกป้องหรือเปล่าผมคิดว่ากลับกันคือผมต้องมามีหน้าที่มาขอบคุณประชาชนแล้วก็ปกป้องเสียงกว่า ยี่สิบห้า ล้านเสียงที่ให้พรรคร่วมรัฐบาล เสียงข้างมากทั้งแปดพรรคต่างหากนะครับไม่ใช่ว่าให้เขามาปกป้องผมผมเนี่ยแหละต้องลงมาปกป้องเสียงที่เขาได้ลงมติไปแล้วเมื่อวันที่สิบสี่ พฤษภาคมนะครับก็ต้องมายืนยันว่าโอเคเรา ยังเชื่อว่าทุกอย่างในในที่สุดแล้วมันก็จะผ่านไปได้ด้วยดีแล้วก็ ที่เขา ทั้งตั้งใจออกมาเลือกตั้งเนี่ยก็ในที่สุดแล้วเนี่ยมันก็น่าจะเป็นไปตามไม่มีใครโหวตสวนนะครับก็ยังต้องมาช่วยกันหล่อเลี้ยงความหวังให้ให้กับพี่น้องประชาชนแล้วก็ลงพื้นที่รับฟังปัญหาไปในตัวด้วยเพราะว่าเมื่อมันถึงเวลาที่จะต้องประชุมครม.นัดแรกแล้วเนี่ยมันจะมาคอยวนไปวนมาไม่ได้มันต้องทำงานเลยทันทีนะครับแล้วก็อย่างที่บอกว่าเรื่องเกี่ยวกับงบประมาณก็ต้องรีบพิจารณาอีก
ไม่ใช่ว่าจะเป็นการวัดเสียงในสภากับนอกสภา
มีกระแส
เพื่อที่จะวัดพลังกัน
ไม่มีเลยครับก็
ค่ะ
ต้องผมคิดว่าจะให้ตอบให้เห็นความชัดเจนต้องดูที่ความสม่ำเสมอตั้งแต่วันแรกตั้งแต่เลือกตั้งเสร็จก็ผมก็ทำอย่างนี้มาโดยตลอดอย่างอย่างสม่ำเสมอเพื่อที่จะให้แสดงให้เห็นไม่งั้นประชาชนก็จะรู้สึกน้อยใจว่าทำไมมาที่นี่ไม่เป็นที่นี่อะไรอย่างนี้แล้วก็อย่างที่บอกว่าเลือกตั้งครั้งที่ผ่านมาเนี่ยเจ็ดสิบหกจังหวัดเท่าที่ดูข้อมูลจากกกตเนี่ยในเรื่องของ Party List เนี่ยเรามาเป็นอันดับหนึ่งหรือไม่ก็เป็นอันดับสองไม่มีอันดับสามเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ต้องแสดงให้เห็นว่าก่อนเลือกตั้งเป็นยังไงหลังเลือกตั้งก็ไม่ได้ทิ้งประชาชนแบบนั้นก็ต้องลงพื้นที่ให้มีความสม่ำเสมออยู่แล้วครับ
คือ เราปฏิเสธว่าไม่ได้ให้ประชาชนหรือมวลชนเนี่ยเป็นกำแพงในการป้องกันเรา
ในวิธีการโหวต
หรือว่าเป็นการกดดันฝั่งสวหรือว่าสสคนอื่นในสภาในวันโหวต
ก็ตอบตอบให้ชัดเลยนะครับประชาชนไม่ได้มีหน้าที่มาปกป้องผมผมมีหน้าที่ปกป้อง ทุกคะแนนและความไว้วางใจที่ประชาชนให้มาเมื่อวันที่ สิบสี่ พฤษภาคมนะครับแล้วก็แน่นอนก็ต้องมาคอยอัปเดตรายงานให้เขารู้สึกสบายใจแล้วก็ไม่เครียดเกินไปกับการเมืองนะตอนนี้ว่าเรายังยืนยันในความมั่นใจเรายังมีความคืบหน้าในการเจรจาเราสามารถที่จะผ่านหลายๆด่านมาได้แล้วใช่ไหมครับตั้งแต่รับรองสสห้าร้อยคนเลือกประธานสภาสำเร็จตอนนี้จะถึงขั้นโหวตนายกจะมีกระบวนการอะไรอย่างนี้ก็ต้องชี้แจงให้เขาเข้าใจนะครับว่าตอนนี้กระบวนการเป็นยังไงเพราะว่า พี่น้องประชาชนก็ยุ่งแล้วก็ใช้เวลาอยู่กับการทำมาหากินอาจจะไม่มีโอกาสได้ตามข่าวอย่างละเอียดบางทีก็อ่านคนที่พูดอย่างนี้ทีคนนั้นพูดอย่างนี้ทีบางทีก็คนที่เป็นผู้นำที่ดีก็จะต้องสามารถที่จะสื่อสารแล้วก็ทำความเข้าใจกับพี่น้องประชาชนให้เขารู้สึกสบายใจได้ครับเพราะฉะนั้นกลับกัน
ฝ่ายความมั่นคงเขาก็ประเมินว่าวันที่ สิบสามอะค่ะจะมีกลุ่มที่มาหนุนคุณพิธาประมาณสัก สิบสี่ กลุ่ม เราอยากจะพูดถึงฝ่ายความมั่นคงในเรื่องของการดูแลมวลชนอะไรยังไงบ้างไหมคะ
ตรงนี้ผมก็ยังเชื่อว่าไม่ไม่มีเรื่องที่น่ากังวลโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าดูที่ท่านประธานวันนอร์นะครับท่านบริหารจัดการรัฐสภาให้กับพี่น้องประชาชนรับรองได้เป็นหมื่นๆคนนะครับแล้วก็มีการจัดทำห้องน้ำห้องท่าในการดูแลกรณีฝนตกทำยังไงอะไรอย่างนี้เท่าที่ผมคุยกับรองรองหนึ่งเมื่อก่อนที่จะลงมานี้ก็คิดว่ามีการบริหารจัดการตามครรลองประชาธิปไตยทั่วไปก็คิดว่าน่าจะราบรื่นแล้วก็ สงบไปได้ด้วยดีเป็นการเป็นการที่จะให้ประชาชนออกมาควบคุมวาระทางสังคมที่เขาสนใจหรือว่าสิ่งที่เขาลุ้นไปด้วยกันนะ เราก็ต้องเข้าใจหัวอกประชาชนตรงนี้ด้วย
วิธีการโหวตจะเหมือนปี หกสองไหมคะ อย่างเช่นว่าสมาชิกรัฐสภา เจ็ดร้อยห้าสิบ คนจะเรียงตามตัวอักษร หรือว่าจะมีวิธีการเสนอโหวตใหม่ให้สสโหวตก่อน ห้าร้อย คนค่ะ ก่อนที่จะถึงสว
อันนี้ผมผมคิดว่าต้องขึ้นอยู่กับประธานสภาแล้วก็อยู่ขึ้นอยู่กับวิปครับไม่ได้ขึ้นอยู่กับผม
เอ่อเมื่อวานเนี่ยคุณพิธาพูดว่าพร้อมมอบชีวิตนี้ให้กับประชาชนนะฮะเมื่อก้าวมาสู่การเมืองแล้วและยิ่งอยู่ในจุดนี้ที่มีความเสี่ยงต่อการถูกโจมตีทั้งทางกฎหมายหรือว่าอะไรต่างๆเนี่ยมันมีโอกาสที่อาจจะต้องถูกดำเนินคดีหรือโอกาสชีวิตที่จะพลิกผันหลังจากนี้คุณพิธาพร้อมรับมือเรื่องพวกนี้ยังไงอะ
ก็เตรียมพร้อมมาตั้งแต่สี่ปีที่แล้วที่สมัครสสนะครับแล้วก็ติดตามการเมืองมานานทั้งในการเมืองต่างประเทศแล้วก็การเมืองภายในประเทศไทยก็เห็นอยู่ว่ามันมี เรื่องเรื่องที่ หาอ่านจากหนังสือไม่ได้เรื่องที่เรียนกันไม่ได้เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นจริงๆอะไรพวกนี้เนี่ยก็ได้ทำความเข้าใจแล้วก็ทำความ ทำความเข้าใจกับความรู้สึกตัวเองมาแล้วนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยก็ก็พร้อมที่จะเผชิญกับทุกสิ่งที่จะเกิดขึ้นอย่างมีสติแล้วก็อย่างมีวุฒิภาวะแล้วก็ทำในทุกวิถีทางที่เราควบคุมได้นะครับ
มันมีกระแส
ค่ะโอเคเดี๋ยวขอประชาชนรออยู่นะครับ
อีกเรื่องเห็นคุณจตุพรออกมาเตือนบอกว่าในฐานะที่ทำ เป็นม็อบเป็นอะไรมาก่อนบอกว่าการเคลื่อนไหวของเรามันจะเป็นจุด
ผมผมได้ยินแต่ครับว่าคุณว่าจะคุณจตุพรอย่างเดียวเลยครับ
ให้กับ คุณจตุพรบอกว่าการเคลื่อนไหวของเรามันอาจจะเป็นจุดอ่อนทำให้คนฝั่งฝั่งตรงข้ามที่คอยจะแทรกมาแล้วทำให้เกิดความวุ่นวายเนี่ย แล้วทำให้พรรคก้าวไกล
ผมก็คิดว่าอันนี้ทางทางสภาเองแล้วก็ทาง
จะบล็อกจะเตรียมพร้อมรับมือยังไงดีคะ
ทางฝ่ายความมั่นคงก็คงจะดูแลเต็มที่ไม่ให้มีการสร้างสถานการณ์ที่เราไม่พึงประสงค์นะครับก็คิดว่าการ ส่วนหนึ่งของความเป็นประชาธิปไตยเนี่ยคือการเปลี่ยนผ่านอำนาจอย่างสันติไม่ใช่แค่การเลือกตั้งอย่างเดียวไม่ใช่ว่า พี่น้องสื่อมวลชนสามารถทำหน้าที่ได้อย่างเต็มที่อย่างเดียวแต่ว่าการที่จะให้มีการเปลี่ยนผ่านอำนาจอย่างสันติก็เป็นสิ่งที่สำคัญนะครับ
ขอบคุณครับ